ท่านเจ้าภาพ คุณแม่เฮียง สุริยวงศ์ พร้อมด้วยบุตรลูกหลานญาติพี่น้อง ได้ปรารภการทำบุญอุทิศไปถึงคุณตาคำศรี สมแสวง คุณยายคำจันทร์ สมแสวง คุณตาล้วน คนทรักษา คุณยายถ่อน คนทรักษา แล้วก็คุณตาพร สมแสวง ตลอดถึงบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ญาติมิตรลูกหลานทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วเป็นต้น ญาติโยมวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน 2568 การทำบุญในวันนี้ ก็ดังอาตมากล่าวแล้วว่า มาระลึกนึกถึงพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ที่ท่านได้จากเราไป พ่อแม่นี้มีบุญมีคุณทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลกก็คือได้เลี้ยงดูเรามา หาเสื้อหาผ้าได้นุ่งห่ม ข้าวปลาอาหารได้ให้อยู่ได้กิน ถ้าพูดไปแล้วลูกแต่ละคน พ่อแม่เลี้ยงมานี่ หมดเงินไปไม่รู้คนละกี่แสนกี่ล้าน กว่าจะโต กว่าจะหาอยู่หากินเอง ตั้งครอบตั้งครัวเอง พ่อแม่ต้องหมดข้าวหมดปลาเสื้อผ้า เงินทองมากมาย ต้องคอยอบรมสั่งสอนนะ หรือว่าส่งให้เรียนหนังสือ จนกว่าจะได้การได้งาน ญาติโยมลองคิดดูว่าหมดเงินไม่ใช่น้อยๆ เนี่ย ทางโลก ทางธรรม ทางธรรมพ่อแม่ก็ได้แนะนำตักเตือนสั่งสอน ให้เรารู้จักดีรู้จักชั่ว หรือพ่อแม่ก็ได้ทำตัวอย่างที่ดีให้เราได้เห็นนะ ญาติโยมบางคนอาจจะไม่เข้าใจที่พ่อแม่ได้สอน ทั้งทางการพูดแล้วก็การกระทำต่างๆ เนี่ย พ่อแม่บางคนมีคำพูดปฏิภาณโวหารดีก็สอนลูก บอกลูกแนะนำลูก แต่พ่อแม่บางคนไม่มีคำพูด ไม่มีปฏิภาณโวหาร ก็สอนโดยการทำให้ดู ด้วยความขยันหมั่นเพียรอดทน อย่างญาติโยมเราเอาฟันของพ่อแม่ที่มันหลุดมันร่วงเนี่ย แข้วของพ่อแม่ที่หล่นแล้ว ผู้ลางคนก็เอาไปเลี่ยมใส่กรอบแขวนคอ เอาเป็นของมงคลนะ ถ้าญาติโยมไปคิดธรรมดาว่าเป็นของดีของมงคลก็ดีอยู่ แต่ถ้าหากญาติโยมไปมองเป็นของเรื่องธรรมะ เฮาก็จะเห็นว่าแข้วของพ่อของแม่เนี่ย กว่ามันจะหลุดจะร่วงเนี่ย อายุ 60 70 80 ปี เวลาเฮาเอาไปแขวนคอไปสังเกตดูนี่ แข้วพ่อนี่บางเล่ม แข้วแม่บางเล่มเนี่ยก็เป็นสึกๆ เหี้ยนๆ เฮาจะเห็น เฮาจะเข้าใจ คันผู้ฮู้จัก ว่าพ่อแม่นี่ กว่าจะเลี้ยงลูกใหญ่โต กัดแข้วแล้วกัดแข้วอีก อดทนแล้วอดทนอีก คันแม่นบ้านใหม่เฮาปลูกยาสูบก็ดันเอาว่าซั่น จักสิไถ จักสิปลูกยาสูบ จักสิเอาน้ำขึ้น จักอันไหนสารพัดอย่างกว่าสิได้เป็นเส้นแล้วเอามาขาย กัดแข้วแล้วกัดแข้วอีก ย้อนอยากหาเงินหาทอง ผู้มีลูกเรียนหนังสือ กว่าจะได้เงินได้ทองมาเป็นค่าเทอมค่าเล่าเรียนของลูก ก็บ่น้อย อดทนแล้วอดทนอีก คันบ่เฮ็ดก็จักสิไปเฮ็ดอิหยังอยู่หยังกิน มันยากลำบาก เห็นบ่ ลางปีฝนตกก็ยาเน่า หรือลางปีราคายาก็บ่ดี ยาสูบเนี่ย ก็อดแล้วอดอีก บ่ว่าจะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ตาม ทำฮั้วทำสวน อาชีพต่างๆ นี่อดแล้วอดอีก เพราะฉะนั้น นี่แหละพ่อแม่สอนเฮา ญาติโยมลูกหลานในปัจจุบันเนี่ย คันเฮาบ่พิจารณาดู เห็นอันใดลำบาก งานนั่นยาก งานนี่ลำบาก ตากแดดตากฝนแล้วก็ เออ กูบ่เอาดอก กูบ่สู้ดอก ถิ่มแล้ว เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเฮาเอาแข้วพ่อแข้วแม่ไปเลี่ยมไปแขวนคอน่ะ เอามาเบิ่งเนี่ย มันบ่แม่นแข้วเกลี้ยงๆ สะอาด จักแข้วสิสึกเป็นเหี่ยนๆ จักแข้วสิแตก เป็นฮอยร้าว เพราะหยังอ่ะ ก็เพราะเพิ่นอดเพิ่นทนน่ะ กัดแข้วแล้วกัดแข้วอีก สู้แล้วสู้อีก เพื่ออยากให้ลูกได้อยู่ได้กิน ยากลำบากบ่ เพราะฉะนั้นเมื่อเฮาใหญ่เป็นคนตั้งครอบตั้งครัว มีลูกมีเต้าแล้ว เฮาก็สู้คือกันกับเพิ่นน่ะ อย่าไปท้อไปถอย อย่าไปคิดว่า โอ้ย อันนี้มันยาก บ่เอาละ อันนั้นมันยาก บ่เอาละ เนี่ย แสดงว่าเฮานี่บ่มีความอดความทนคือพ่อคือแม่เฮา สมัยกี้สมัยก่อน เพราะฉะนั้นเวลาเฮาเอาแข้วพ่อแข้วแม่หลุดร่วงแล้วขอเพิ่น โอ้ ดีใจหลาย เป็นมงคล เอาแข้วพ่อปู่แข้วแม่ย่าก็ดี แข้วพ่อตู้พ่อตาก็ดี โอ้ ดีหลาย ว่าแล้วเอาไปถือเป็นของมงคลแล้วก็เลี่ยมแขวนคอบ่ หรือเอาไปไว้บูชา อันนั้นมันเกิดประโยชน์หน่อย คันสังเกตคืออาตมาพูดเนี่ย มันจะได้ประโยชน์หลาย หรือผู้ลางคน เวลาพ่อแม่ตาย ใส่โลงไปก่อนสิเผาเนี่ย ผ้าแพรมนน้อยๆ พอฝ่ามือเนี่ยปิดหน้า เอิ้นหาเด้ ไสล่ะลูกผู้นั้น ลูกชายบ่ ลูกหล่าบ่ มาคาบเอาผ้าแพรมนอยู่หน้าพ่อเจ้าแม่ มาคาบก็ยากเด้ ด้วยความยากไอ้คาบมัน ก้มหน้าลงไป เห็นหน้าเพิ่นคักๆ พุ้นเด้ บ่แม่นไปดึงปึ๊ดขึ้นมาเด้ ก้มลงไปคาบเอาพุ้นน่ะ ปากคาบเอาพุ้น ผ้าแพรมนอยู่หน้า ปกหน้าคนตาย หน้าพ่อหน้าแม่เฮา อันนั้นเพิ่นหมายความว่าจั่งใด เพิ่นก็หมายความว่านี่ล่ะเบิ่งหน้าพ่อหน้าแม่ไว้สุดท้าย ตายแล้วบัดนี้เบิดแล้ว บ่เห็นหน้าบ่เห็นตาเพิ่นแล้ว อันใดที่พ่อแม่สั่งสอน อันใดที่พ่อแม่บอก ความดีก็ดี อันใดบ่ดี ที่เพิ่นแนะนำ เพิ่นห้าม เพิ่นบอก เฮาก็ระลึกนึกถึง จะทำความดีก็ โอ้ นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ นะ ทำความชั่วอันใดก็นึกถึงหน้าเพิ่น นะ เบิ่งใกล้ๆ บัดนี้เด้อ เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เป็นวาระสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว ต่อไปสิบ่เห็นแล้ว ผู้ลางคนสมัยก่อน เวลาเฮ็ดบุญแจกข้าวเนี่ย เพิ่นสิเอาผ้าถาดใส่อันขี้ทรายแล้วก็เทข้าวแป้งใส่ ขี้เถ้าใส่ เอาไว้วางไว้หม่องอันหน้าปราสาทผึ้งน่ะ เสร็จแล้วเวนพาข้าวเวนหยังแล้วก็สิบอกเด้ ไปเบิ่งเด้อ คันแม่นฮอยตีน บ่หรือว่าแป้งเป็นคือฮอยๆ นี่ แสดงว่าอีพ่ออีแม่มากินพาข้าวแล้ว ข้าวแจกแล้ว แล้วก็ไปสังเกตเบิ่งอะ ผู้ลางคนบ่เข้าใจก็จักลมพัดลมเป่าเป็นฮอยนั่นฮอยนี่ ก็ว่า โอ้ อีพ่ออีแม่มากินพาข้าวแล้ว พาเวนแล้ว เห็นบ่ อันเพิ่นให้ไปเบิ่งนั่นน่ะ หมายความว่าเบิ่งฮอยพ่อฮอยแม่ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เฮา ไฮ่ก็ดี นาก็ดี บ้านเฮือนก็ดี ฮั้วสวนก็ดี เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำไว้ให้เฮา สร้างไว้ให้เฮา นี่ล่ะคือฮอยอีพ่ออีแม่ ดูแลรักษาไว้ หรือว่าเบิ่งไว้ ด้วยความขยันหมั่นเพียร กว่าจะเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนี่ย แต่ก่อนน่ะ ชาวนาเฮ็ดจั่งใดแม่ออก กว่าจะถางป่าหม่องนี้ดอนนี้ได้ ถางแล้วก็ยังบ่พอ บัดนี้ก่นฮากไม้ฮากหยัง มารวมกันแล้วค่อยสุมค่อยจูด จากนั้นก็ค่อยปั้นเฮ็ดเป็นคันนาคันแทขึ้น น่ะ ยากบ่ กว่าสิซาว กว่าสิหยัง คันมีขี้หินก้อนเสาก้อนหยังก็ กว่าสิเป็นไฮ่นา บ่ตำ ไถตำ งัวตำควาย เวลาไถเวลาย่างน่ะ หลายปีค่อยสิ ไฮ่นั่นค่อยสิเกลี้ยง ค่อยสิดี ลางเทื่อก็ตำหมด ไถตำฮากเชือกอันหนังต้องแอกขาดพุ้นเนี่ย ปึ้งพุ้นน่ะ กว่าสิได้ กว่าสิแล้ว พ่อแม่เฮ็ดด้วยความยากลำบาก ลองสังเกตเบิ่งดู นี่ล่ะฮอยพ่อฮอยแม่ บ่ว่าไฮ่ว่านา บ่ว่าเฮือนว่าซานก็ดี กว่าสิเฮ็ดกว่าสิแล้วนี่ โอ้ย ยากลำบากสมัยก่อนน่ะ นะ นี่แหละฮอยพ่อฮอยแม่ไปเบิ่ง เวลาเฮ็ดบุญแจกข้าวหาพ่อหาแม่ ได้ระลึกนึกถึงหน้าเพิ่นครั้งหนึ่งวาระหนึ่ง ว่าพ่อแม่เคยเฮ็ดจั่งซี้ละไว้ เลี้ยงดูลูกมาด้วยความอุตสาหะวิริยะ ด้วยความยากลำบากแบบนี้แหละ เนี่ยมันก็สอนเฮาเนี่ย แม่ออกลูกหลานญาติโยม สอนเฮาให้มีความฮักความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ เฮ็ดหยังทำหยังเฮาต้องระลึกนึกถึงหน้าตาของพ่อของแม่นะ คันเฮาจะไปเอาตั้งแต่ความขลังความศักดิ์สิทธิ์อันนั้นอันนี้ มันก็เกิดปัญญาหรือได้ความรู้น้อยนะ เฮาต้องมองให้มันออก หรือบางคนก็เอาตีนซิ่นแม่ เอาไปเฮ็ดของมงคล ผ้าสโลงแล้วตีนสโลงพ่อ ตีนซิ่นแม่ ไปฉีกเอาแล้วก็ไปถือว่าเป็นของมงคล ในตำราไสยศาสตร์ เพิ่นว่าเป็นของดีของอาถรรพ์ สามารถแคล้วคลาดจากอันตรายได้ เวลาเข้าสู่ศึกสงครามสนามรบอะ รอดพ้นจากความเป็นความตายได้ คันผู้ใดเอาตีนซิ่นแม่ เอาผ้าตีนสโลงพ่อสโลงหยังนี่ไปพกไปถือไปพันแขนพันคออันใดก็ดี ออกสนามรบเนี่ย แคล้วคลาดอันตรายได้ เพิ่นว่าเป็นของดีของมงคล บ่ต้องไปปลุกเสก พุทธาภิเษกอิหยัง จั่งใดก็ดี ให้แม่ออกญาติโยมเฮา คันบ่พยายามทำความดี บ่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่แล้วนี่ ยากที่มันจะเป็นของดีของศักดิ์สิทธิ์ได้ ของที่เฮาพกไปนั่นน่ะ เฮาออกสู่สนามรบ ไปสู้ข้าศึกศัตรู ก็คือให้ระลึกถึงพ่อถึงแม่ ถึงความดีของเพิ่น หรือในยะหนึ่งก็คือให้มองว่าตีนซิ่นแม่ ตีนผ้าสโลงพ่อเนี่ย เป็นของที่อยู่ข้างล่าง เป็นของที่อยู่เบื้องต่ำ ก็คือให้เฮาพยายามทำตนให้เป็นผู้หมอบผู้คลาน เป็นผู้มีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่สม่ำเสมอ บ่แม่นไปทางใดก็มีแต่ว่านักเลง มีแต่สิตีสิฆ่านะ มีแต่เก่ง อวดตนอวดโต มีตั้งแต่พุ้นว่าเจ้าของเก่งอย่างเดียว บ่เคารพอ่อนน้อมถ่อมตนคือตีนซิ่น ตีนผ้าสโลงพ่อสโลงแม่นะ คันผู้ใดมีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตน คือผ้าซิ่นพ่อซิ่นแม่เนี่ย ไปทางใดก็บ่มีปัญหา บ่มีผู้ใดสิตีสิฆ่าเบียดเบียนนะ คันผู้ใดไปแบบเป็นนักเลงนี่